สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิว
แบ
สลาม
่
และสลามที่เราทำเป็นสีขาวนะทำเป็น น้ำยาสลามสีเขียว แต่แล้วเอาไปสี โอ้ my god มันยืดได้ขนาดนี้เดี๋ยวมันจะติดผมพี่เราอะ พี่โผล่หัวออกมาสิหนูไม่ชอบนะ แมน
เป็นอย่างนะ แหวะ
หนูโกรธพี่นะน้องบิวอ่ะน้องบิวโกรธพี่ด้วยนะ เอาพี่แมนเคยบอกว่าให้เล่น
ผม
น้องบิว
คนแหวะ
สลามทำไมพี่ไม่เคยเล่นหรอ
นะ
ไม่ติด ติดมันก็ไม่ช่วยออก
ไม่ติดได้ไง
อย่าไปเล่นบอลเนาะ พี่เห็นหนูถ่ายคลิปอยู่ไหม
เห็นไหม
พี่อย่าทำให้หนูพูดแบบนี้สิ
ดูหนู
พี่โกรธพี่นะเอา
ไม่บอก รีวิวคิตตี้หน่อย
พี่ไม่ได้ค่ะ
โจ้
ไปเลย มันดูเหมือนมันติดมือตอนนั้นเราเล่นมันไม่ติดนะ ทีแรกมันเยอะกว่านี้อีกนะ แต่ว่ามันหล่นใส่ดินนะ มันนี่
โอ้รีวิว
ทุกคนคงไม่ได้ยินหรอก เอาเขาบอกว่าห้ามไปเล่นบอลนอน
ตอนแรกเขาไม่ได้เล่นตรงฝั่งนอนนี่
นั่นแหละ
ไม่เห็นติดเลย
เดี๋ยวเราขอตัวไปแคะออกก่อน คือเกิดปัญหาขึ้นนะคะ คือว่ามันแบบติดมือเรา เราให้พี่เราเอาออกให้อยู่นะ เร็วๆ ถ้างั้นเราต้องไปล้างมือแน่ๆเลย ถ้าแม่เราเห็นแม่เราโกรธเราแน่ๆ เพราะแม่เราไม่ชอบให้
นี่ไงได้แล้ว
ไม่ชอบให้เราเล่นสลาม แล้วเราเป็นอะไร
มา โอ้ไม่ต้องเออไว้นั่นเนี่ย โอ้ ยิ้มยิ้ม โอ้ ยเข้าเลย
เหมือนวันนี้จะเต็มเลย น่าจะมัน
คนก็เคยเล่น
อ๋อ
คนก็ชินคน
เดี๋ยวเราขอตัวไปแก้ไขก่อน
เขาไปตากล้องให้
รักใครแล้วรักปากหัวใจไม่ชอบดูเป็นไรแต่ขอให้ฉันได้โฆษณามีแต่คนอยากเป็นตากล้องให้เขา แม้แต่ไอ้อ้ำสองอยากเป็นตากล้องให้เขาด้วยตอนวันเด็ก หัวใจบางทีก็ดูไม่ยุติธรรมทุ่มเทลงไปเท่าไรไม่มีประโยชน์ เห็นใครต่อใครเขามองผ่าน เราจะเอาออกมาให้หมดเลย
ติดมืออีกไม่รู้อีกเด้อ
เขา
แค่นี้ก็จะไม่ไหวเนี่ยดูดิน
เลยไปกันจน น้อยใจอีกทีคนเราทำไมไม่มองดีๆฉันมีอะไรที่ซ่อนเอาไว้ข้างใน อันนี้ไม่เสียงจิ้มด้วยนะแต่ทุกคนไม่ได้ยินหรอกเพราะเสียงจิ้มเรามันแบบ ทุกคนเราให้ทายว่าหนังเรื่องลิษยาจบบริบูรณ์
จบวันนี้
ยัง เราว่าน่าจะจบวันนี้นะ
ก็ใช่เขาก็มันบอกในโทรทัศน์บอกจบวันนี้
หรอ คือกระปุกก็สวยนะแต่สลาฟติดมือ
ก็ปุกนี่สลาม
เพราะเราไม่ได้ทาเบบี้ออยล์มาสลามสีม่วงอันนั้นที่เราทำไปเมื่อตอนนั้นนะมันก็ไม่ติดนะแต่ว่าเรามาทำสูตรนี้นี่ติดเลย เดี๋ยวเราจะไปใส่น้ำยาสลามเพิ่มนะ ไปที่โรงเรียนเลยตอนกลางวันนะ ทุกคนเรามาฟังเสียงจิ้มกัน ทุกคนพากันได้ยินหรือยังเพราะมันน้อยมันก็คงไม่ได้ยินหรอกมั้งเนาะ
โอ้โคตรง่ายเลยตุ๊บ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 ออกแล้ว
หนังเรื่องลิษยาจะจบบริบูรณ์วันนี้นะคะต้องพากันรีบดูเลย
บิวชอบดูอะ
ก็ชอบดูนะแต่ว่า ชอบดูหนังเรื่องลิษยาเอ้ยสาบดอกแก้วมากกว่าหนูขอยืมก่อนนะคะ นี่นะ
เอา
นี่มาดูกัน เรามาแผ่บางกันบ้าง แผ่บางเราแผ่ไม่ได้นะ เนี่ย มันแผ่ไม่ได้ มันแตกเนื้อเยื่อแบบนี้ มาฟังเสียงจิ้มกัน มันอาจจะมีเส้นผมเยอะหน่อยนะ เพราะแม่เรากับเราชอบดึงผมกัน นี่ อ๋อเส้นผมติดสลาม เดี๋ยวเราจะฟังตรงลำโพงให้ดูเลยนะ พากันได้ยินหรือเปล่า เราจะไปแง้มๆเอาออกมาให้มันหมดเลย
เลยพี่มันติดแล้วมึง
มันพูดมึงเลยหรือ
เขาบอกว่าลองติดน้ำหมึก
มันไม่มีน้ำหมึก
อันนี้เขาพูดผิด
ได้ยินเสียงอะไรไหม เราลองยืดแบบนี้เรา แล้วเรามาบีบแบบนี้ดู ได้เสียง คือเราเป็นคนชอบเล่นสลามเลย
ไม่มี ดูดิ
เอ้าเรามารวมกัน
โอ้
อ้าว
หักคนดัง
คือพี่เราไปตากล้องให้นะ คือเราทำสลามเป็นนะพี่เราทำไม่เป็น ที่พี่เราก็ทำเป็นเนื้อดีกว่า แต่เนื้อมันจะแน่นกว่า ถ้าพี่เราทำอ่ะนะอันนี้ของเรามันจะเป็นเนื้อยืดเลยไง เดี๋ยวเรามาแผ่บางกันบ้างว่าทีนี้จะแผ่ได้ไหม ไม่ได้ยังไงมันก็ต้องแตกอ่ะ
ไหนพี่ลองทำดิ
ค่ะ
ไม่ได้
ยังไงก็ไม่ได้หรอกค่ะ น้องบิวบอกแล้ว
ยืดนั่นเลยนะครับ
เดี๋ยวเราจะขอตัวไปแคะออกจากกระปุกให้มันน่าดูแล้วมือก็ดำด้วยอ่ะ
ดำยังไง
ดูไหมเนี่ยเขาเล่นเนี่ย
เขาแปะพื้น
แล้วมันไปแปะมันทำไม
แล้วบิวไม่แปะ
นี่นะ
โอ้ตรงนี้มีตั้งเยอะไม่เอา
สลามอันเดียวนี่เรารีวิวตั้งนานเลยนะ
ตั้ง8 นาที 20 59โอ้9 นาทีแล้ว
9 นาทีกว่าแล้ว ยัดใส่กระปุกยัดใส่กระปุกแล้วเราก็จะ เขย่ากัน คือเราว่าเราเอาไว้ในกระเป๋าภาระเราไง
ทำอะไรเนี่ยครับ
เอาสลามออกค่ะ
ไม่ใช่จะติดมืออีกนะครับ
ไม่ติดค่ะ
เลิกรีวิวได้ยังครับ
ยังค่ะ
<laughs> เมื่อกี้เสียงอะไรครับ
แล้วสำหรับวันนี้เราก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วใครอยากดูคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ถ้าใครอยากดูคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยนะคะ กับช่องน้องบิว บิกกี้ป๊อปค่ะ กับช่อง
แมนซูเปอร์ป๊อปอย่าลืมกด ติดตามของแมนซูเปอร์ป๊อปและอย่าลืมกดกระดิ่ง และอย่าลืมคอมเมนต์ เพราะ ใครอยากให้เราทำอะไรอีกก็คอมเมนต์มาด้านล่างเลยครับ
เดี๋ยวเราจะแกล้งพี่ให้ดูนะว่าจะเป็นอย่างไร แต่พี่เราบอกว่า
แกล้งไม่ได้หรอก
เอาสาหร่ายอะใส่วาซาบิ พี่เราบอกว่าทนได้ เราก็จะทำให้พี่เราได้นะ ก็เพราะว่าพี่เราอยากกินมากๆ เราจะซื้อให้พี่เรากินเอง แล้วถ้าเราได้ไปช่อง YouTube Thailand ใครอยากไปมั่งคะก็รีบลงถ่ายคลิปแล้วก็ ทำให้คลิปได้ล้านแสนล้านกว่าได้เลยนะคะ เพราะว่าจะได้ไปช่อง YouTube Thailand สำหรับวันนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สีกี่ปุย